วางบนดินแล้วก็ชึบ เห็นไหมดูความหนาความแข็งแรงของพลั่วตัวนี้นะครับผมเป็นสแตนเลสด้วยนะครับไม่เป็นสนิมแล้วก็ใส่กับด้ามเขาอย่างดีแบบนี้ด้ามเขาจะเป็นเนี่ยไม้เนื้อแข็งอย่างดีนะครับผมแต่ก่อนคือใช้จอบเนี่ยฮะฟันกว่าจะเข้าใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าใช้เสียมนะฮะต้องกระแทกกระแทกอย่างนี้ใช่ไหมครับเหนื่อยครับนี่ใช้วิธีการนี้ดีกว่านี่ฮะ วางบนดินแล้วก็ชึบเห็นไหม อ่าขุดเป็นอ่าคลองไส้ไก่อย่างเงี้ยโอ้ย <laughs> โดนก้อนหินแน่นอน นี่โอ้ก้อนหินยังใหญ่เลย <laughs> ถ้าดินไม่มีก้อนหินเนี่ยเสียบง่ายมากดูนะหนึ่งสองสามนี่เห็นไหม ชึบชึบนะฮะประหยัดแรงนะทุกคน ชึบนี่ชึบ ชึบนี่เห็นไหม ได้ลึกนะครับแล้วก็ ใช้แรงน้อยนะครับผมอ่ะไม่เมื่อยมือไม่เมื่อยแขนแน่นอนนะครับใช้พลังเท้าเลยนะครับนี่ ดูอีกรอบหนึ่งหนึ่งสองสาม นี่ สุดยอดไหมเพื่อนนะครับผมใช้ดีนะครับผมแข็งแรงทนทานทนต่อแรงฟันนะครับถ้ามีกิ่งไม้อะไรเงี้ยเราสามารถฟันได้นะดูนะ นี่เห็นไหม <laughs> ไม้หักขาดเลยนะครับผม ดีมากเลยทุกคนนะครับมีสองขนาดนะสำหรับพลั่ว แล้วก็จะมีแบบอื่นนะฮะมีที่ถากหญ้าด้วยด้ามก็จะเป็นไม้เนื้อแข็ง อย่างดีแข็งแรงทนทานใช้งานได้เป็น หลายสิบปีนะฮะ ใช้เป็นมรดกต่อให้ลูกหลานได้อีกนะครับผมเนาะใครสนใจจัดได้เลยไม่ผิดหวังทางราคาและคุณภาพแน่นอนนะฮะตะกร้าสีเหลืองซ้ายมือนะฮะจัดได้เลย